เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Uncle Min อีกแล้วเนาะในเกม Swords of Legends Mobile นั่นเองนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังอยู่เกมนี้เรื่อยๆนะครับ ยังแอบเล่นยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับลุงจะพามาสุ่มกาชาสักหน่อยประมาณ 40 ใบนะครับ ทั้งสุ่มเกราะประดิษฐ์แล้วก็สุ่มฉีหลิงเลยนะครับอย่างละ 20 ใบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่พอยังไงอาจจะซื้อเพิ่มอีกสัก 10 ใบนะครับ แต่ต้องดูก่อนนะ เป้าหมายคือสุ่มไว้ 40 ใบนะครับ อย่างละ 20 นั่นเองนะครับ เป็น 40 ใบนะลุงสะสมไว้แล้วนะครับ หลายวันแล้ว 3-4 วันแล้วนะครับ มันคันไม้คันมือ <laughs> มันมีอยู่ในมือไม่ได้เลย อยากจะสุ่มนะครับ คลิปนี้เลยก็ว่า มาสุ่มซะหน่อยดีกว่านะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกม Swords of Legends Mobile Diablo Immortal ninokuni Cross Worlds Apex Legends Mobile โตหลัวตาลู่สัปยุทธวิญญาจารย์ YS6 Mobile รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่น Free Fire 7 Night 2 ROV Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation PUBG Mobile และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วเราก็ลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับ เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 5 ปี เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับ และที่สำคัญเจ๊น้ำการค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็ ไปสุ่มกาชากันดีกว่าเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอลุ้นกาชาอาวุธก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่หมุนเวียนเนาะลุงเรียกว่ากาชาอาวุธนั่นเองนะครับ ซึ่งปล่อยฟาร์มไว้นะครับ ทิ้งไว้นะครับ ก็ จะเป็นอันนี้นะครับ ซึ่งจะได้เซตพวกอะไรนะเซต HP นะครับมากับกิเลนไฟตัวนี้นะ ระดับ 10 นะครับ ดูซิว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ เหมือนการสุ่มกาชาเลย เพราะว่าเราต้องลุ้นนะครับ อาวุธแล้วก็ option ที่ออกมาว่าเราจะได้ดีๆไหมนะครับ แต่ลุงยังไม่เคยได้แบบระดับสีทอง 5 ดาว 6 ดาวเลยนะ มันได้แต่แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเซตที่ลุงต้องการเนี่ยจะเป็นเซต HP นะครับ เซตเลือดนั่นเองนะครับ แต่ดูดิ นี่ถ้าเป็นเลือด 10% นะ จะแจ๋วมากเลยเห็นไหม แต่เป็นการต่อต้านเอฟเฟกต์ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็ damage cri ยังไม่ใช่ที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็เป็นโจมตีซะอีกอ่ะยังไม่ใช่ที่ต้องการนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวลุงขอ ด่านอื่นยังไม่ผ่าน เดี๋ยว เราไป สุ่มกาชากันจริงๆดีกว่านะครับ มาเข้ามาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมอย่างละ 20 ใบนะครับ ลุงสะสมเตรียมไว้แล้วนะครับ เพราะว่า จะกะว่าเอาไว้เปิดตู้ตัวละครที่ลุงต้องการมานั่นเองนะครับ แต่ว่าพวกเนี้ย ยังไม่ใช่ตัวละครที่ลุงต้องการนั่นเองนะครับ ลุงก็เลยยังไม่เปิดนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูเลยเราไป คลังสมบัติสักแป๊บหนึ่งนะครับ10 รอบดีกว่าเพื่อทำภารกิจประจำวันด้วย โอเคเปิดแบบรวดเร็วไปเลยเพราะว่าตู้นี้ไม่เคยออก สีม่วงนะครับไม่เคยออกสีม่วงเลย โอเคอันนี้ก็จะเป็น quest ฟรีประจำวันลุงตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยได้กรอบประดิษฐ์ระดับ สีทองไป1ตัวจากการเปิดฟรีเองเนาะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีโอกาสออกให้ท่านผู้ชมเห็นอีกหรือเปล่านะในการเปิดฟรี1ครั้งเนี่ย สีทองมาไหมสีม่วงก็ได้นะนี่ไงสีฟ้าก็ให้เต็มๆเลยฟันเหยินมาเลยนะครับพันจอบมาเลย นะเจ้ากระรอกน้อยนะครับตู้ที่ลุงจะเปิดก็จะเป็นตู้นี้นะครับเรียกนิรันดร์นะอัญเชิญกรอบประดิษฐ์นั่นเองนะครับ โอเคงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเมื่อกี้เราเรียกตู้กลางไปแล้วเพื่อล้างเกลือไปแล้วนะครับรอบนี้ ดูซิว่าจะเค็มน้อยลงหรือเปล่านะ จากการเรียกฟรีไปแล้ว1ครั้งนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บในการสุ่มครั้งนี้ลุงไม่ได้หวังอะไรลุงหวังแค่ ตัวที่ลุงมีอยู่แล้วแล้วลุงปั้นแล้วโอกาสได้ซ้ำนะครับประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหม่ๆอย่างแท้งแสงก็เอานะอยากได้อยู่เหมือนกันแต่ดูแล้วถ้าจะยากแล้วท่านผู้ชม ฟ้าล้วนๆเลยมีม่วงมาต้นเนี่ยต้นทางใบเดียวนะครับ เปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยนนะครับไปอีก10 ครั้ง ไป ลองดูซิว่าเราจะได้ระดับสีทองสัก1 2 2ตัวไหม กับ10ใบสุดท้ายนะครับ ฮึบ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 ยังไงโอ้โหสีฟ้ามาเลยฟ้าเออเลอ ฟ้าอีกแล้ว ฟ้าอีกแล้วนะครับเอ้ยม่วงมาอุ้ยตัวนี้อยากได้พอดีเลยนะครับอามูอยากได้พอดีเลยเพราะว่าลุงลองปั้นอามูเล่นอยู่นะครับ ได้ตัวซ้ำมาพอดีเลยเอาไป up skill ได้นะครับ แต่ว่าอยากได้เป็นสีทองมากกว่านะมีไหมไม่มีเลย โอ้โหชีวิตมันช่างเค็มจริงๆเค็มปิด เฮ้ยเปลี่ยนมาโอ้ยเปลี่ยนสีม่วงโอ้โหแจ๋วเลย เปลี่ยนมาเป็นสีม่วงตัวนี้โอ้ มีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์แบบเมื่อกี้ขึ้นมาเห็นไหมได้สีม่วงมา2ตัวเลยนะครับตอนนี้ ถ้าสุ่มอีก52ครั้งก็จะได้การ์ดขั้นเทพหรือว่าระดับสีทองแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้ ฉีหลิงดีกว่าเนาะเพราะการ์ดสุ่มเกราะประดิษฐ์หมดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไป แบบนี้แหละลุงไม่ไปตู้ rate หรอกจริงๆ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ขอการ์ดหุ่นยนต์ได้ไหมอยากได้การ์ดหุ่นยนต์เพิ่มอีกสักใบ <laughs> โอ้โหการ์ดดาบมารมาเลย <laughs> กระบี่ฟูเจียวมาเลยนะครับคุณสามารถทำอะไรได้ในการต่อสู้เพิ่มพลังโจมตี 10% เมื่อโจมตีมีโอกาส 30% ทำให้ห้ามรักษา1รอบเอ้ยแจ๋วว่าอันเนี้ย เอาไว้ไปลงบอสลมได้บอสหุ่นยนต์สีเขียวบอสลมได้ห้ามฮิว ใบนี้ใช้ได้ถือว่าโอเค เป็นใบแรก นะครับเพิ่งเคยได้เหมือนกัน นอกนั้นฟ้าล้วนๆเลยปะเนี่ย เฮ้ยม่วงอีกหนึ่งใบอู่ไม่ใช่ใบที่ต้องการตกใจนึกว่าการ์ดหุ่นยนต์จะมาอีกแล้ว สรุปรอบนี้ได้ม่วง2ใบนะครับปึ๊บได้ใบที่พอใช้งานได้1ใบใบนี้ทำอะไรได้ขอดูหน่อย ในการต่อสู้ต้านทานเพิ่มขึ้น 10% เมื่อปฏิบัติการ 100% ได้รับการเอฟเฟกต์ด้านลบ เมื่อสิ้นสุดปฏิบัติการมีโอกาส30 นาที30% ได้รับเพิ่มกัน1รอบใบนี้ก็ดีเหมือนกันนะถือว่าโอเคเหมือนกันมา10ใบสุดท้ายท่านผู้ชมขอเปิดกล่องขวาบนบ้างนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะ ชีหลิงนะครับ ใบที่40แล้วรอบที่40ใบแล้วนะครับครบแล้วนะ ปึ๊บ เฮ้ยมาว่ะสีทองมานี่ไงปึ้งก็ให้พญาหงส์เลยมาเป็นหงส์แดงเลยนะครับคุณสมบัติทำอะไรได้ เมื่อสิ้นสุดรอบมีโอกาส 10% ได้รับทันที1รอบสามารถใช้ได้ต่อเนื่องเห็นไหม สมมติว่าเราโจมตีไปแล้วนะครับถ้าการ์ดใบนี้ ติดคุณสมบัติขึ้นมานะครับเราจะสามารถโจมตีได้อีก1รอบนะเป็นการโจมตีต่อเนื่องนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าแต่ว่าโอกาสเขามี 10% เท่านั้นเองนะครับนี่ 10% เท่านั้นเอง อันนี้ต้องประยุกต์ใช้ดูนะว่าจะใช้กับตัวอะไรดีเฮ้ยมาอีกใบหนึ่งแล้วอ่ะ เฮ้ยฉีหลิงใบที่2การนกฮูก <laughs> เขาบอกไว้ว่าเมื่อเพื่อนในทีมฝ่ายตัวเองโดนโจมตีมีโอกาส 15% ใช้ skill 1ตีกลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดประมาณว่าช่วยสู้แล้วกันนะเพราะว่ามีโอกาส 15% ถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีเนี่ยเพื่อนในทีมเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวละครที่ใส่การ์ดใบนี้อยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะออกไปตีเนี่ย 15% นะครับอันนี้ก็ต้องใส่ให้กับตัวละครที่มี skill 1โจมตีแรงๆหรือว่าเป็น skill 1ที่ยังไงดีอะเป็น skill debuff แล้วกันนะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องไปประยุกต์ใช้เหมือนกัน เฮ้ยฉีหลิงรอบนี้ไม่เกลือว่ะแต่อยากได้กรอบประดิษฐ์ฉีหลิงมา2ใบเลยนะครับ ถือว่าไม่เกลือนะวันนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับมา เห็นไหมพอได้ไปแล้วนะครับ การอัญเชิญเนี่ยเขาจะรีกลับไปอีกนะครับนี่เห็นไหมมันจะรีกลับไปเริ่มต้นใหม่นะต้องสะสมใหม่57ครั้งถึงจะการันตีการ์ดขั้นเทพนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ก็อีก52ครั้งได้การ์ดขั้นเทพนะครับ นี่เห็นไหม ตู้เลด <laughs> หงแดงอยู่ตู้เลดแต่ลุงไม่เปิดไงมันก็มีโอกาสออกนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมการสุ่มกาชา40ใบนะครับ กาชากรอบประดิษฐ์แล้วก็กาชาฉีหลิงก็จบไปแล้วนะครับ รวมกันทั้งหมด40ใบเนาะก็ ในส่วนของกรอบประดิษฐ์ก็เกลือไปอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะแต่ได้ตัวที่ต้องการมา1ตัวระดับม่วงนะครับก็คืออามูนั่นเองนะแล้วก็ฉีหลิงนะครับได้ระดับสีทองหรือว่าระดับตำนานมา2ใบเลยนะครับถือว่าไม่เกลือนะรอบนี้นะครับลุงถือว่าไม่เกลือรอบนี้นะครับแต่สำหรับการสุ่มกาชานะคลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะ ไม่เกลือแต่เช้าเลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับแต่อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะคลิปหน้าจะทำคลิปอะไรต่อไปจะได้ไม่พลาดกันนะครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ